วันนี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์ eine Verabredung treffen eine Verabredung treffen แปลว่าทำการนัดหมายนะคะทำการนัดหมายนัดพบคำนามนะคะคำว่า die Verabredung die Verabredung แปลว่าการนัดหมายการนัดพบ พอมารวมกับคำกริยา treffen กลายเป็น eine Verabredung treffen แปลว่าทำการนัดหมายทำการนัดพบนะคะ หรือในภาษาอังกฤษมันก็เท่ากับ make an appointment เรามาดูคำกริยาที่เป็น Synonym นะคะของ Nomen Verb Verbindung คำนี้นะคะ ก็คือคำว่า sich verabreden sich verabreden แปลว่า นัดหมาย นัดพบ หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถใช้แทนกันได้ก็จะเป็น einen Termin machen einen Termin machen แปลว่าทำการนัดหมายทำการนัดพบได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างแบบง่ายๆกันก่อนนะคะ สมมุติเราอยากจะบอกว่า ฉันต้องการนัดพบนัดหมายกับเธอนะ ฉันต้องการนัดพบนัดหมายกับเธอนะ Ich möchte mich mit dir verabreden ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติเราจะใช้คำกริยา sich verabreden มันก็จะกลายเป็น Ich möchte mich mit dir verabreden คือฉันเนี่ยต้องการนัดหมายกับเธอนะ แต่วันนี้นะคะมันเป็น Nomen Verb Verbindungen เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนคำกริยานี้เอาออกไปเลยนะคะ กลายเป็น Ich möchte mit dir eine Verabredung treffen. Ich möchte mit dir eine Verabredung treffen. ฉันต้องการนัดหมาย ฉันต้องการนัดพบกับคุณนะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Es ist unüblich, dass wir telefonische Verabredungen treffen. Es ist unüblich ตรงนี้นะคะก็จะแปลว่า มันไม่ปกตินะ มันผิดปกตินะ ซึ่งคำ adjective นะคะ üblich üblich แปลว่าปกตินะคะ แต่ว่า unüblich ก็แปลว่าไม่ปกติหรือผิดปกติ Dass wir telefonische Verabredungen treffen ที่เราเนี่ย ที่พวกเราทำการนัดหมายกันทางโทรศัพท์ เห็นไหมคะ ความหมายหลักๆของ Nomen Verb Verbindung เนี่ย มันจะอยู่ที่คำนามนะคะ มันจะอยู่ที่คำนามเนาะ ให้เรามาสังเกตที่คำนามได้เลย ให้เดาความหมายที่คำนามได้เลย ตัวอย่างต่อไปนะคะ Du musst keine Verabredung treffen, um mich zu sehen. Du musst แปลว่าคุณจำเป็นนะคะ keine Verabredung treffen คุณไม่จำเป็นต้องทำการนัดหมายนะ um zu ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าในการที่หรือเพื่อที่จะพบฉัน เพื่อที่จะเจอฉันนะคะ คุณไม่ต้องทำการนัดหมายเพื่อที่จะมาพบฉัน หรือเพื่อที่จะพบฉันนะ Du musst keine Verabredung treffen, um mich zu sehen. ต่อไปนะคะเป็นคำว่า einen Vorschlag machen einen Vorschlag machen plus Dativ ตรงนี้นะคะก็จะแปลว่าเสนอ เสนอแนะ เสนอ เสนอแนะ ซึ่งคำนามนะคะ Vorschlag der Vorschlag แปลว่าข้อเสนอ einen Vorschlag machen แปลว่าทำการเสนอ ทำการเสนอนะคะ หรือทำข้อเสนอบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะเหมือนกับคำกริยา vorschlagen vorschlagen ที่แปลว่าเสนอ เสนอแนะนะคะ ที่เป็นคำกริยามากับ Grammatik เสมอเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ Ich möchte für das nächste Wochenende etwas vorschlagen. ตรงนี้นะคะ มันก็จะแปลได้ว่า ฉันเนี่ยต้องการเสนอเสนอแนะ บางสิ่งบางอย่าง für das nächste Wochenende สำหรับสัปดาห์หน้า เราก็สามารถเปลี่ยนคำกริยาตรงนี้นะคะ vorschlagen ไปเป็น Nomen Verb Verbindung ได้เป็น einen Vorschlag machen ได้ดังนี้ค่ะ Ich möchte für das nächste Wochenende einen Vorschlag machen. Ich möchte für das nächste Wochenende einen Vorschlag machen. ฉันนะคะก็ต้องการทำการเสนอหรือเสนอแนะบางสิ่งบางอย่างเนาะสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์หน้า หรือตัวอย่างที่2นะคะ เราใช้คำ Nomen Verb Verbindung ได้เลยก็คือ ฉันเนี่ยต้องการเสนอบางสิ่งนะคะ เสนอบางอย่างกับคุณนะ Ich werde Ihnen einen Vorschlag machen. Ich werde Ihnen einen Vorschlag machen. ฉันจะทำการเสนอกับคุณนะ หรือฉันเสนอหรือฉันเสนอแนะกับคุณนะ หรือถ้าเป็น du นะคะ ก็จะใช้ dir แทนเนาะ กลายเป็น Ich werde dir einen Vorschlag machen. ฉันก็อยากจะแนะนำนะ ฉันก็อยากจะเสนอแนะนำคุณนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ Ich könnte natürlich einen kleinen Vorschlag machen. Ich könnte natürlich einen kleinen Vorschlag machen. ตรงนี้นะคะก็จะแปลได้ว่า ฉันเนี่ยสามารถให้ข้อเสนอหรือทำข้อเสนอแนะเล็กๆ ได้อย่างแน่นอน โอเคค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะ หรือตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Ich mache den Vorschlag, einen Ausflug zu unternehmen. Ich mache den Vorschlag, einen Ausflug zu unternehmen ก็จะแปลได้ว่า ฉันเนี่ยขอเสนอนะ ฉันขอเสนอแนะว่าทำการท่องเที่ยวกันเถอะ ฉันขอแนะนำนะ หรือฉันขอเสนอแนะว่าทำการท่องเที่ยวแบบ one day trip หรือแบบ Ausflug กันเถอะ